เธองอนเหรอ แมวมันงอนน่ะมีมีหมามาอยู่แมวมันงอนมันจะหนี
โอ้มันไม่งอนหรอกแม่แค่บีเกิลสองตัวเองแม่
ไม่กัดแมวใช่ไหม
ไม่กัดโอ้โหน่ารักจะตาย
ซื้อมาไหมตั้งสองตัวตัวเดียวก็พอ
อุ้ยมันน่ารัก โอ้โหแม่จะเห็นว่ามันน่ารัก
รู้แล้วมันน่ารักอ่ะ มันไม่ยุ่งกับแมวใช่ไหม
โอ้ยมันซีกันอมหัวแมวโอ้ย
ไม่กัดแมวนะ อ่าบักโบ สงสารแมว โดนแย่งความรักแล้วก็โดน
โอ้ยมัน
หมาคอยงอบแงบงอบแงบมันจะรำคาญ อือฮึ ตัวเดียวก็พอแล้วซื้อมาสองตัว
เออน่ารักจะตายแม่
กลัวมันเหงาเลย
เออก็มันเหงา
กลัวมันเหงา เออกลัวมันเหงา
แล้วมันน่ารักน่ารักไปล่ะแม่
นี่ คิดแทนหมาอีกก็จะเหงา
เออมันเหงาไม่ได้เราเอามาสองตัว
บีเกิลบีเกิลบีเกิลน่ะมันเป็นมิตรกับคน ไม่ค่อยดุ
เออวันหลังไปพาไปเล่นกับเมโม
ไม่เอา เมโมแงบแงบหัวเอา
เหรอ
อืม เดี๋ยวมันแงบเอา
<laughs> แม่แม่โดนอำ
จะทำเรื่องอะไร
ใครจะซื้อพูดเล่น
อ้าวก็จะไปรู้ละ
ฉันไปร้านอาหาร
นึกก็อยากได้
พี่อาร์มบอกไปซื้ออาหารแมวแล้วเขาบอกว่าเจอหมาแล้วก็เลยลงไปดูก็เลยไปเล่นก็เลยอำแม่
แน่แน่แน่ ถ้าอำถ้าอำ นึกก็อยากเลี้ยงกันโอ้โหแมวก็ยุ่งแย่แล้วเอาหมามาอีก เดี๋ยวมันก็งอนหนีไป อำถ้าอำ
เชื่อด้วย
เชื่อสิ เนี่ยพูดอะไรก็เชื่อหมดแหละ
ใครจะซื้อ ภาระ
ไปรู้เลยเผื่ออยากเล่นนะ
ก็เล่นเฉยๆพอแวะไปเล่นของคนนู้นคนนี้ก็ได้
บีเกิลมันก็ไม่ใช่หมาใหญ่มันเป็นหมาน้อย
เออ
หมาตัวเล็กๆมันเชื่องมันไม่ค่อยยุ่งมันไม่กัดคน
อืม
ไม่ดุ
อืม
ที่รู้เพราะบ้านประหลัดพันธุ์น่ะเคยเลี้ยง
อ่า
บ้านที่อยู่ติดกับสหแพทย์อ่ะเขาเลี้ยงบีเกิลสมัยก่อนเห็นไหมดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก บีเกิลหรือไส้กรอกไม่รู้
อืม
เห็นเขาเลี้ยงตอนนั้นน่ะไม่ค่อยดุ